ผีในบ้านอิกลู ในบ้านเล็กๆ กลางทุ่งน้ำแข็ง กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเด็กชายอาโย เขาอาศัยอยู่กับคุณยายในบ้านอิกลู ที่ปั้นขึ้นจากน้ำแข็งล้วนๆ ทุกอย่างขาวโพลนเงียบสงัดและหนาวเย็น แต่ก็เป็นบ้านที่อบอุ่นที่สุดในโลกสำหรับเขา คืนหนึ่ง พายุหิมะกระหน่ำลงมาอย่างแรง ลมพัดหิมะถล่มลงมาที่หลังคาบ้านอิกลู เสียงดังโครม เสียงดังจนเด็กน้อยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เขาออกมาช่วยยายซ่อมหลังคาอย่างเงียบๆ แม้จะหนาวเย็นจนมือแข็งไปหมด แต่พอกลับมาเข้านอน เขาก็ได้ยินเสียงประหลาด เสียงนั้นเหมือนมาจากข้างในบ้าน ไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงหิมะ และไม่ใช่เสียงยายแน่นอน อาโยหันไปมองยาย แต่ยายพูดเพียงเบาๆว่า เสียงลมมันหลอกหูเราบ่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจหรอก เดี๋ยวมันก็หายไปเอง แต่เขาเริ่มไม่แน่ใจเลย เสียงนั้นไม่หายไปเลย มันกลับมาทุกคืน และเหมือนจะดังขึ้นด้วย บางคืนมีเสียง ฮึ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 เหมือนเสียงหัวเราะจางๆ ลอยมากับลม อาโยเริ่มใจไม่ดี และถามยายตรงๆ ยาย มันมีผีในบ้านน้ำแข็งใช่ไหมครับ ยายหัวเราะเบาๆ แล้วลูบหัวหลาน บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นผี อาจจะเป็นแค่เสียงของสิ่งที่เราไม่เข้าใจก็ได้นะ วันต่อมา อาโยเดินไปถามเพื่อนบ้าน ทุกคนต่างพูดว่า เคยได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกัน แต่ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปดูใกล้ๆ เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นผีบ้านอิกลูตามเรื่องเล่าโบราณ อาโยกลับมานั่งคิด เขากลัว แต่ก็เริ่มอยากรู้ให้แน่ใจ เขาจึงเริ่มทำสิ่งที่ไม่ง่ายเลยสำหรับเด็กวัยของเขา อาโยตัดสินใจอดทนฟังทุกคืน เพื่อให้แน่ใจว่าเสียงนั้นมาจากไหน โดยไม่รีบตัดสินใจว่าเป็นผีตามที่ใครๆเขาก็พูดกัน ผ่านไปหลายคืน เสียงก็ยังคงมาเหมือนเดิม แต่คราวนี้อาโยเริ่มจำได้ว่าเสียงมักจะเกิดตอนลมพัดมาจากทางทิศเหนือ และมันจะดังจากมุมเดิมๆของบ้านเสมอ เขาค่อยๆเคาะผนังทีละจุดทีละจุด ฟังเสียงสะท้อนอย่างใจเย็น คืนนี้เขาไม่กลัวแล้ว เขาเริ่มใช้หูฟัง ใช้ใจฟังอย่างอดทน ในที่สุดเขาพบมุมหนึ่งของบ้านที่มีเสียงดังกึกกึกกึกออกมามากกว่ามุมอื่นของบ้าน เขาใช้เวลาอีก2-3วันช่วยยายเอาน้ำแข็งมาเสริมผนังให้แข็งแรง แล้วจึงเริ่มเจาะเบาๆตรงผนังด้านนั้น แล้วเขาก็เห็นโพรงเล็กๆระหว่างน้ำแข็ง และในนั้นมีเงาดำขยับเบาๆ เขาตกใจ แต่ก็ไม่วิ่งหนี เขานั่งนิ่งๆ อยู่ตรงนั้น ใช้เวลา รอ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เช้าวันต่อมา อาโยเตรียมปลาดิบก้อนหนึ่งไปวางไว้ใกล้โพรงน้ำแข็งแล้วแอบดู ไม่ถึง5 นาทีต่อมา มีหัวกลมๆเล็กๆโผล่ออกมา มันคือเจ้าแมวน้ำตัวเล็ก ตัวกลม หูจิ๋ว ตาใสแป๋ว มันเข้ามาหลบลมในโพรงนั้น และใช้เวลากัดน้ำแข็งกับพื้นไม้ จนเกิดเสียงดังครืดครืดกึกกึก แมวน้ำไม่ใช่ผี มันก็แค่อยากอยู่รอดในอากาศที่หนาวสุดขั้วเท่านั้นเอง อาโยหัวเราะออกมาเบาๆ เขาไม่โกรธ ไม่กลัว เพราะเขาเข้าใจ ถ้าเราหนีหรือรีบด่วนสรุปไปตั้งแต่แรก เราก็คงไม่รู้ความจริงเลย อาโยตั้งชื่อให้เจ้าตัวเล็กว่าบูบู ยายยอมให้มันอยู่ตรงโพรงน้ำแข็งนั้น และทั้งบ้านของเขาก็เริ่มมีเสียงหัวเราะ ครืดครืด กลายเป็นเสียงที่คุ้นเคย ทำให้อุ่นใจ อาโยนอนฟังเสียงนั้นทุกคืน เหมือนฟังเสียงเพื่อนคนหนึ่ง เมื่อเพื่อนบ้านได้ยินเรื่องราว พวกเขาก็หัวเราะอย่างโล่งใจ บางคนถึงกับบอกว่า ลูกฉันกลัวเสียงผีนั่นมานาน ขอบใจเจ้าอาโยที่อดทนจนหาความจริงจนเจอ ในหัวใจอาโยรู้ดีว่า ถ้าเขาไม่อดทน ถ้าเขารีบตัดสินใจ หรือหนีไปตั้งแต่คืนแรก เขาคงไม่มีเพื่อนใหม่ตัวกลมๆนี้ และไม่มีความสุขแบบในวันนี้